สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภ ในวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมนะคะ สำหรับคลิปนี้บุญภาจะเปิดไพ่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างนะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็เขาคนนั้นนะคะ บุญภาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ และก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ มาเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ Strength นะคะ Strength ความเข้มแข็งแข็งแกร่ง The Tower ราชินีถือเหรียญ The Moon สี่ถ้วย 10 ดาบ 2 ถ้วย 10 ถ้วย อัศวินถือดาบ 8 ดาบ พลังงานของคนรักของชาวลัคนาราศีพฤษภ คนคนนี้เขาเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เพราะว่า The Strength ขึ้นมานะ เป็นคนที่มีอีโก้นะคะนี่เป็นคนที่คล้ายๆกับว่าเป็นคนดุนะคะ คนคนนี้ สิงโตซึ่งเป็นเจ้าป่านี่ดุร้ายมากๆเลยนะคะเพื่อนนี้ เขาเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนดุเป็นคนที่ไม่เคยยอมใครนะคะ คนคนนี้นะนี่เอาตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ไม่เคยยอมใคร แต่คนคนนี้เขายอมคุณนะคะ เห็นไหมนี่ คุณสามารถสยบสิงโตผู้เป็นเจ้าป่าได้ คุณเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจดี จิตใจโอบอ้อมอารี ทำให้ความดีของคุณเอาชนะใจของเขาได้นะคะ เขายอมลดอีโก้ลง เพราะว่าเขารักคุณ คนคนนี้นะ เขารักคุณ เขายอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะจบกับความรักมา เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะ เนี่ยเขาผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องความรักนะคะ เจ็บมากๆเลยในเรื่องความรักของเขาที่ผ่านมานะ ทำให้เขากินไม่ได้นอนไม่หลับกับความรักของเขาที่ผ่านมานะคะ เจ็บเหลือเกิน ทำให้เขาคนนี้กลายเป็นคนที่มองคนออกดูคนเป็น เขาไม่ได้รักใครง่ายๆนะคะ แต่พอเข้ามาเห็นคุณเขารักคุณนะคะ เพื่อนๆนี่ สองถ้วยนี่เขารักคุณนะนี่ เขาเห็นคุณแล้วเขามองคุณเป็นราชินีถือเหรียญเลยนะคะเพื่อนๆเขาเห็นคุณว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เลอค่ามากๆเลย มีผลต่อจิตใจของเขาเหลือเกิน คุณมีแรงดึงดูด ต่อเขาเหลือเกิน เขาเห็นคุณแล้วเขาหลงรักคุณเลยนะคะเพื่อนๆนี่ คนคนนี้นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่าน บางคนก็ได้พบคนรักของคนคนคนนี้แบบกระทันหันนะคะ พบรักแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือคุณด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆคุณก็อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะคะ เดทโอ้เขาจบกับความรักมานะคะเพื่อนๆนี่โอ้ขึ้นมาหมดเลยนะคะเพื่อน The Tower The Death 10 ดาบขึ้นมาหมดเลยเนี่ยเขาจบกับความรักมานะคะอย่างหนักเลยนะคะเพื่อนๆนี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะนี่ หลังจาก สถานการณ์ในเรื่องความรักของเขา กับคู่ของเขามันได้จบสิ้นลงทำให้เขากลายเป็นคนที่ ไม่ได้รักใครง่ายๆนะคะเพื่อนๆนี่ มองเขากลายเป็นคนที่มองคนออกดูคนเป็นใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตของเขาหรือที่เขาจะไปมอบความรักให้นะคะ คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ใช่ของเขาเท่านั้นนะคะนี่ แต่พอเข้ามาเจอคุณเข้ามาเห็นคุณนะคะ เนี่ยเขารักคุณเขารู้ว่าคุณนี่แหละเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีนะคะที่ดีที่สุดนะคะนี่ เขาอยากจะมาลงหลักปักฐานเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนะคะ สี่ดาบนี่เขารอคอยคนที่ใช่ของเขาก็คือคุณนะคะเพื่อนๆนี่ ก็คือคุณนี่เขารอคอยคนที่ใช่ของเขาเนี่ยจนเก่าเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ล้างหมดเลยนี่รอคอยมาตั้งนมตั้งนานนี่ เขาได้มาพบมาเจอคุณคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ของเขานะคะนี่เขาได้จบการรอคอยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ The Death นะคะ The Death แล้วก็สี่ดาบนี่เข้าจบการรอคอยแล้วคุณกับเขาอาจจะได้พบกันแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ตอนนี้นะ อาจจะได้พบกันแล้วอาจจะได้พูดคุยกันแล้วตอนนี้นะคะ อาจจะพูดคุยกันทางสื่อสารโลกออนไลน์ก็ได้นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะนี่คนทั้งสองคนได้พบได้เจอกันแล้วนะคะนี่ เพราะว่า เดทขึ้นมาคือจบการรอคอยนะคะนี่ได้รู้จักกันแล้วสองถ้วยนี่คนคนนี้เขารักคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่6เหรียญ เข้าใจดีนะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่ ชอบทำบุญชอบสร้างบุญสร้างกุศลนะคะเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณก็จะมีความรักที่มีความ อบอุ่นนะคะความสบายอกสบายใจความรักที่คอยดูแล take care คุณนะคะ เพราะว่าเขาเจอมาหนักเลยนะคะเพื่อนนี้ เจอมาหนักเลย10ดาบ The Tower แล้วก็ The Death นี่เขาเจอมาหนักนะคะ ถ้าเขามีความรักในครั้งนี้เขาจะมาคอยดูแลเอาใจใส่คุณนะคะเขาจะไม่ปล่อยให้ความรักของ คุณกับเขาในครั้งนี้ต้อง เหมือนที่เขาพบเจอผ่านมาเด็ดขาดนี่ที่เขาพบเจอมาเนี่ยโอ้หนักหนาสาหัสนะคะเพื่อนนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยคนคนนี้นะ เด็กถือไม้เท้านะคะคนคนนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่รักต่างวัยนะคะนี่ คนคนนี้เขาอาจจะอยู่ในธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะสู้งานขยันทำงานเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะเป็นคนสวยคนหล่อคนหนึ่งนะคะดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะคนคนนี้นะ The Temperance ถ้าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะเขาจะมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขอดีตของเขานะคะในอดีตของเขาที่เขาพบเจอความรักที่มีความทุกข์มีความเศร้าเสียใจ มีความรักที่มันอึดอัดนี่เขาจะมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตที่เขาพบเจอนั้นนะคะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะเขาจะมีพลังงานของความรักที่ มีความสมดุลให้กับคุณนะคะถ้าคุณคอยดูแลเขาเขาก็จะคอยดูแลคุณคอยเอาใจใส่ ความรักของคุณกับเขาจะคอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ เด็กถือดาบ คนคนนี้เขามีอีโก้นะคะคนคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะมาปกป้องคุณนะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ฉลาดนะคะเขาฉลาด สิ่งไหนก็ตามที่เขาไม่เคยเรียนรู้มานะคะเขาทำได้หมดคนคนนี้นะฉลาดเก่งมากๆเลยเป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะนี่ถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเขาจะมีความรักที่มีความชัดเจนให้กับคุณ คุณจะเป็นคนรักของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ 8 เหรียญ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง เก็บเงินเก่งนะคะ นี่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขาจะมา support คุณ จะมาคอยดูแลเอาใจใส่คุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ เขาจะดูแลเอาใจใส่คุณ ทำให้คุณสุขสบายนะคะ The High Priestess คนคนนี้เขามองคุณแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ มากๆเลยนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ ลึกลับน่าค้นหานะคะ คุณมีแรงดึงดูดต่อเขาอย่างมากมายนะคะ เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขาหลงคุณเหลือเกิน หลงรักคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเขามากๆเลยนะคะ นี่เขาหลงรักคุณ เขารักคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้ สองไม้เท้านะคะ คนรักของชาวลัคนาราศีพฤษภคนคนนี้คุณอาจจะพบเจอเขาที่ทำงานก็ได้นะคะเพื่อนเนี่ย ที่ทำงานเพื่อนของเพื่อนหรือคนใกล้ชิดนะคะ คุณทั้งสองคนเป็นคู่กันนะคะนี่ถนนเส้นเดียวกันมาบรรจบกันได้มาพบมาเจอกันนะคะ The Star คนคนนี้เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่สวยน่ารักนะคะ ดูดีโดดเด่นนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ต่อจิตใจเขาเหลือเกิน เขามองคุณแล้วเขา หักห้ามใจตัวเองไม่ให้รักคุณไม่ได้เลยนะคะเพื่อนนี่เข้าหวังอย่างมากเลยว่าอยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะ เขาจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้นะคะ คนคนนี้นะ ห้าถ้วย เขากินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ คิดถึงแต่เรื่องของคุณนะคะ เขากลัวเหลือเกินว่ากลัวคุณจะไม่รักเขานะคะเพื่อนๆนี่ กลัวเหลือเกินว่าคุณจะไม่รักเขาเนี่ยที่แน่ๆเขารักคุณนะคะนี่หนึ่งถ้วยนี่เขารักคุณ เขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขานะคะคนคนนี้นะ กลัวเหลือเกินนะคะ เขากลัวผิดหวังเสียใจ ถ้าเขาผิดหวังเสียใจจากคุณไปเขาจะรับไม่ได้นะคะเพื่อนนี้ เขาไม่ยอมเด็ดขาดนะคะคนคนนี้นะ เขาจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ มาพิชิตหัวใจของคุณ มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหัวใจของคุณให้ได้นะคะ สามเหรียญ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่านบางคนนะ คุณอาจจะพบเจอคนรักของคนคนนี้จากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะเพื่อนๆนี้ คุณกำลังจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกันอยู่ก็ได้นะคะ บางท่านบางคนนะเนี่ยเพราะว่าไพ่แห่งการพูดคุยกันขึ้นมานะ Justice นี่คนคนนี้ถ้าเข้ามาในชีวิตของคุณเขาจะมีความรักที่มีความยุติธรรมให้กับคุณนะคะเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเขาอยากจะมีความรักที่มีความมั่นคงกับคุณ เขาคิดไปไกลนะคะเพื่อนเขาคิดว่าอยากจะมาแต่งงานกับคุณอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็ถึงขั้นจดทะเบียนสมรสกับคุณนะคะนี่ เขาจะมีความรักที่มีความยุติธรรม มีความรักที่มีความมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณนะคะ โอ้พลังงานคนรักเก่านะคะ6ถ้วยคือคนรักเก่ายังจะกลับมาง้อคุณนะคะนี่เข้าส่องคุณนะคะเพื่อนๆคนรักเก่าของคุณนะนี่เข้าส่องคุณหนักมากเลยนะตอนนี้นี่ เข้าส่องคุณทางสื่อสารโลกออนไลน์หรือ ส่องคุณในโทรศัพท์ของเขานะคะเขาอาจจะบันทึกรูปของคุณใส่โทรศัพท์ของเขาไว้นะคะเพื่อนนี้ พอเขาคิดถึงคุณนะคะเขาก็เอาโทรศัพท์มาเปิดดูนะคะนี่ เปิดดูคิดถึงคุณเหลือเกินอยากจะกลับมาง้อนะคะเพื่อนนี้พลังงานคนรักเก่านะคะอยากจะกลับมาง้อคุณนะคะตอนนี้เขาส่องคุณนะคะเพื่อนนี้ ส่องคุณอยากจะพูดคุยกับคุณอยากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ ราชาถือดาบ โอ้คนคนนี้เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง มีภาวะเป็นผู้นำเป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจ รักใครรักจริงนะคะคนคนนี้เขามองคุณนะรักใครรักจริงเขาก็อยากบอกคุณว่าเขาก็เช่นกันเขาก็รักคุณ อย่างจริงจังจริงใจเช่นกันนะคะนี่คุณทั้งสองคนเมื่อเข้ามาอยู่ในชีวิตของกันและกันคุณทั้งสองคนจะมีความรักที่ มีรักเดียวใจเดียวให้แก่กันและกันนะคะ คนคนนี้เขามีภาวะเป็นผู้นำในตัวเองเป็นคนกล้าคิดกล้าตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเป็นคนที่ไม่เคยยอมใคร แต่เขายอมคุณเพราะว่าเขารักคุณเหลือเกินนะคะ เพราะว่าคุณมีแรงดึงดูดต่อเขาอย่างมากมายนะคะ เขาคิดว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่ใช่ของเขาที่สุดเพราะว่าสีดาบขึ้นมานะคะ10เหรียญนี่เขาอยากจะมาลงหลักปักฐานกับคุณนะคะอยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณมีอนาคตไปกับคุณนี่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่ด้วยกันอย่างมีความมั่นคงนะคะสร้างเงินสร้างทองสร้างมรดกทรัพย์สินเงินทองไปกับคุณนะคะ The World โอ้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่10เหรียญแล้วก็ The World ขึ้นมา ติดๆกันเลยนะคะนี่เขาอยากจะมาสร้างครอบครัวกับคุณอย่างมีความมั่นคงนี่ สร้างอนาคตไปกับคุณอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงนะคะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติได้นะคะเพื่อนๆนี่ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างตำบลต่างจังหวัดนะคะนี่เขารักคุณมากๆเลยนี่เขาถือ ลูกโลกเอาไว้นะคะถ้าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณโลกทั้งใบของเขามอบให้คุณเพียงคนเดียวนะคะเพื่อนๆนี่ เขารักคุณนะคะคนคนนี้นะอยากจะมาสร้างครอบครัวอยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคง ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกัน เขาอาจจะพาคุณสร้างธุรกิจภายในครอบครัวไปกับเขาก็ได้นะคะนี่สร้างธุรกิจภายในครอบครัวไปด้วยกันสร้างเงินสร้างทองสร้างมรดกทรัพย์สิน เงินทองไปด้วยกันนะคะ โอ้ หก ไม้เท้านะคะนี่เขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะเขาอยากจะลงหลักปักฐานกับคุณนะคะเพื่อนคนคนนี้นะเขาเข้ามาเขาไม่ได้เข้ามา เล่นๆเข้ามาจริงจังจริงใจ อยากจะมาสร้าง ครอบครัวไปกับคุณ อย่างมีความมั่นคงนะคะ สองดาวพลังงานสื่อสารโลกออนไลน์ขึ้นมาอีกแล้วพลังงานสื่อสารโลกออนไลน์เด่นนะคะเพื่อน ต่างชาติก็เด่นพลังงานของสื่อสารโลกออนไลน์ก็เด่นนะคะ7เหรียญเขาเฝ้ามองดูคุณนะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งเก็บเงินเก่ง นะคะ เขาเฝ้ามองดูคุณตลอดเลยนะคะคนคนนี้ ถ้าเขาคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเขาจะมีความรักที่ คอยดูแลคุณนะคะ อย่างใจจดใจจ่อเลยจะไม่ยอมให้คุณต้องแห้งแล้งอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายเด็ดขาดนี่ เขาจะคอยดูแลคุณนะคะเพื่อนๆนี่คนคนนี้นะเอาใจใส่คุณดูแลคุณ ไม่ปล่อยให้คุณเหงาแน่นอนเพราะว่าคนคนนี้เขาหลงคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่เพราะว่าคุณมีแรงดึงดูดต่อเขาอย่างมากมายนี่คุณสวยคุณหล่อนะคะนี่ราชินีถือเหรียญเนี่ยเขามองคุณเป็นคนที่เลอค่าล้ำค่ามีผลต่อจิตใจของเขาเหลือเกินมีแรงดึงดูดต่อเขาเหลือเกินนะคะเขารักคุณมากๆเลยนะคะนี่แล้วก็พลังงานของคนรักเก่าก็มานะคะเพื่อนๆนี่ ชาว ลัคนาราศีพฤษภนะพลังงานคนรักเก่าก็อยากจะกลับเข้ามานะอยากจะกลับเข้ามาง้อคุณนะคะเพื่อนๆนี่ คนคนนี้นะ อาทีนี้บุรพาจะเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะดูสำหรับนี้นะคะ พลังงานคนรักเก่าแต่ถ้าเข้ากลับเข้ามาครั้งนี้เขาจะมาชัดเจนกับคุณนะคะเพื่อนๆนี่เพราะว่า ราชาถือดาบขึ้นมาข้างๆนะนี่เขาจะมาชัดเจนกับคุณตอนนี้เขาอยากจะพูดคุยกับคุณอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ โอ้10ถ้วยนะคะเพื่อนๆคนคนนี้เขาอยากจะมาลงหลักปักฐานกับคุณสร้างครอบครัวไปกับคุณอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุกนะคะ10ถ้วยนะ The Hierophant โอ้ไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะคนคนนี้เขาคิดว่าคุณนี่แหละเป็นคู่ของเขานะคะนี่เขาอยากจะมาลงหลักปักฐานกับคุณอยู่กับคุณอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาและอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เป็นคู่คนสุดท้ายของเขานะคะเพราะว่า The Hierophant ไพ่แห่งความเป็นคู่แท้นะคะคุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะเพื่อนๆนี้เพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันและก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะดังนั้นคู่แท้ที่จะได้มาพบมาเจอกันและจะได้มาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นคู่คนสุดท้ายของกันและกันจะต้องเจอบททดสอบอย่างหนักนะคะเพื่อนๆนี้เนี่ยเขาเจอมาแล้วนะคะเพื่อนหนักเลยนะคะเนี่ย The Tower 10 ดาบแล้วก็ The Tower เลิก10 ดาบแล้วก็The Death นะคะนี่เขาเจอมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจอมาชุดใหญ่ไฟกระพริบอย่างหนักเลยคนคนนี้นะเขาเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งในเรื่องความรักเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เขาคิดว่าคุณนี่แหละ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะมาครองคู่ใช้ชีวิตร่วมกับเขาเป็นคู่สุดท้ายเป็นคนรักคนสุดท้ายของเขาที่อยู่ด้วยกัน จนถึง แก่ถึงเฒ่านะคะ โอ้ Wheel of Fortune นะคะคนคนนี้เขาคิดว่าคุณกับเขาทั้งสองคนที่ได้พบได้เจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันนะคะ เขาคิดว่าคุณกับเขานี่แหละเป็นคู่แท้ของกันและกันและเป็นคู่คนสุดท้ายของกันและกันนะคะนี่โอ้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนไพ่ขึ้นมาสรุปดีมากๆเลยนะคะ10 ดาบนี่เขาเจ็บเนี่ยเขาจบมาเรียบร้อยแล้วกับความรักในครั้งนั้นนะคะเพื่อนนี่ เขาจบมาหมดแล้วกับความรักในครั้งนั้น คนคนนี้เขาจะจบการรอคอย คู่แท้ของเขาแล้วนะคะนี่10 ดาบคือการจบการรอคอยนะคะ โอ้แล้วก็ The Death ขึ้นมาอีกนะคะเพื่อนๆนี่ เขาจบการรอคอยคู่แท้ของเขา ที่จะมาอยู่ครองคู่กับเขาเป็นคู่คนสุดท้ายของเขาเขาจะได้จบการรอคอยแล้วก็คือคุณก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆนี่ เพราะคุณเจอมานะคะนี่ The Death แล้วก็10 ดาบนะคะนี่คุณก็เจอมาเหมือนกันความรักที่มันพังความรักที่มันทุกข์นะคะทำให้คุณเข้มแข็งแข็งแกร่งในเรื่องความรักนี่ เพราะว่าไพ่ขึ้นมานะคะนี่บุญภาจะอ่านตามไพ่นะเนี่ย คุณก็เข้มแข็งแข็งแกร่งในเรื่องความรักเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เมื่อคุณกับเขาเข้มแข็งแข็งแกร่งในเรื่องความรักเรียบร้อยแล้วเห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะวนนะคะหมุน การเวลาให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเมื่อคุณทั้งสองคนเข้มแข็งแข็งแกร่งในเรื่องของความรักเรียบร้อยแล้วนะคะคุณทั้งสองคนจะได้มาพบมาเจอกันและจะได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นคู่รัก คนสุดท้ายของกันและกันนะคะทีนี้คุณทั้งสองคนจะอยู่ด้วยกันอย่าง มีความสงบสุขสบายอกสบายใจนะคะเพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่คนสุดท้ายของกันและกันนะคะคุณจะอยู่ด้วยกันคุณจะพากันเจริญรุ่งเรืองคุณจะมีเงินนะคะเพื่อนนี่7 เหรียญแล้วก็10 เหรียญนี่แล้วก็ The World นี่คุณอาจจะพากันสร้าง ธุรกิจภายในครอบครัวไปด้วยกันนะคะนี่ สร้างเงินสร้างทองไปด้วยกันนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่านบางคนคุณก็ได้พบได้เจอแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่คุณอาจจะได้อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วนะคะ ความรักแบบนี้นะ คู่บุญคู่บารมีคู่คนสุดท้าย ของกันและกันนะคะนี่ เพราะว่า10เหรียญแล้วก็10ถ้วยขึ้นมานะคะนี่10ถ้วย2สำรับเลยนะคะนี่คุณอาจจะแต่งงานกันแล้ว อาจจะอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ บางคนนะ นี่คือคู่บุญคู่บารมีของคุณคู่คนสุดท้ายของคุณนะคะ เพราะว่าไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ The Hierophant ขึ้นมานะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางท่านบางคนก็กำลังจะพูดคุยกันอยู่นะคะ ติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่นี่เพราะว่าไพ่แห่งการติดต่อสื่อสารขึ้นมานะ นี่คือความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ